สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวันนี้กลับมาที่ตะวันออกกลางกันนะครับก็ความร้อนแรงก็ยังร้อนแรงกันต่อไปนะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งนะครับระหว่าง สหรัฐนะครับกับอิหร่านเนี่ยนะครับผ่านตัวแทนนะต้องบอกว่าแรงขึ้นในขณะที่อิสราเอลนะกับอิหร่านนี้ก็ไม่ได้แผ่วเช่นเดียวกันนะครับมาฟังข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ เตหะรานนะครับจะโจมตีอิสราเอลหรือไม่นะครับบรรดาที่ปรึกษาของอิหร่านนะถูกกำจัดในการโจมตีต่อซีเรียของ ไอ ดี เอฟ อิสราเอลนะครับโจมตีที่ตั้งของกองทัพอิหร่านในเมืองหลวงของซีเรีย บรรดาที่ปรึกษาของอิหร่านนะครับในซีเรียถูกสังหารในการโจมตีต่อดามัสกัส การโจมตีนะครับมาภายหลังการโจมตีต่างๆนะครับต่อทหารของสหรัฐในซีเรีย บรรดาที่ปรึกษานะครับของอิหร่านหลายรายนะครับได้ถูกสังหารในการโจมตีของอิสราเอลในกรุงดามัสกัส สื่อของซีเรียนะครับได้รายงาน รายงานนะครับได้เสริมอีกว่าบรรดาพลเรือนยังได้ถูกสังหารอีกด้วยแต่ไม่ได้ให้ตัวเลขนะครับสำหรับชุดนะของผู้บาดเจ็บล้มตายมาด้วย สิ่งนี้นะครับเป็นการรับทราบนะครับที่หาได้ยากนะโดยดามัสกัสของยอดผู้บาดเจ็บล้มตายของอิหร่านในการโจมตีต่างๆต่อซีเรีย ตามการเฝ้าตรวจติดตามนะครับสงครามและนะบรรดารายงานต่างๆของ เอส โอ เอช อาร์ มีประชาชนเจ็ดรายนะครับได้ถูกสังหารในการโจมตีนั้น การโจมตีของอิสราเอลในซีเรียกล่าวโดยรามีอับเดลไรมานผู้อำนวยการนะครับของ เอส โอ เอช อาร์ ว่าการโจมตีต่างๆของอิสราเอลได้ตั้งเป้าหมายที่ฐานทัพแห่งหนึ่งที่เป็นของเฮซโบลเลาะห์และกองกำลังพิทักษ์ปกป้องการปฏิวัติของอิหร่านสังหารประชาชนเจ็ดราย แหล่งข่าวหนึ่งนะครับในพันธมิตรภูมิภาคของอิหร่านยังได้บอกรอยเตอร์ว่าที่นะครับตั้งหนึ่งนะครับของ ไอ อาร์ จี ซี ได้ถูกโจมตีนะครับ ครั้งนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่รายหนึ่งนะครับได้บอกแก่สำนักข่าว เอ พี ว่าพลเรือนชาวซีเรียสองรายได้ถูกสังหารในการโจมตีนั้น สื่อรัฐนะครับของซีเรียซานานะได้อ้างถึงบรรดาเจ้าหน้าที่ความมั่นคงต่างๆได้ตำหนิศัตรูไซออนนิสต์สำหรับการโจมตีนั้น บรรดาเจ้าหน้าที่นะครับได้กล่าวว่าการโจมตีต่างๆหลายครั้งได้ถูกเริ่มปฏิบัติการจากที่ราบสูงโกลานมุ่งเข้าสู่เมืองหลวงของซีเรีย ทหารซีเรียนะครับได้กล่าวว่าขีปนาวุธต่างๆนั้นได้ถูกยิงกระทบเข้าสู่บางจุดนะครับทางตอนใต้ของดามัสกัส กองทัพนะครับได้เสริมอีกว่าการโจมตีต่างๆนั้นได้ ทิ้งบรรดาพลเรือนนะครับหลายรายนะที่ต้องหลั่งเลือดนะสละชีพแล้วก็บาดเจ็บ การโจมตีนั้นนะครับเป็นครั้งที่สามในรอบสองเดือนนะครับในเมืองหลวงของซีเรียที่ถูกตำหนินะครับต่ออิสราเอล ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมการโจมตีที่ถูกกล่าวหาหนึ่งของอิสราเอลในกรุงดามัสกัสนะครับได้สังหารบรรดา สมาชิกนะครับนะของ ไอ อาร์ จี ซี สิ่งนี้นะครับมาท่ามกลางสงครามที่กำลังดำเนินไปในกาซาและการปะทะกันต่างๆนะครับระหว่าง ไอ ดี เอฟ และ เฮซบอลเลาะห์ การเคลื่อนไหวนั้นนะครับได้ถูกมองว่าเป็นส่วนนะของความพยายามต่างๆที่กำลังดำเนินไปของอิสราเอลที่จะป้องกันอิหร่านจากการติดอาวุธนะครับแก่บรรดาตัวแทนของพวกเขานะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็มาตามหลังนะหลังจากที่ ฐานทัพนะของสหรัฐนะครับใน จอร์แดนนะครับถูกโจมตีนะวันนี้ก็มีข่าวชิ้นนี้ตามมาว่าที่ตั้งนะครับของทหารอิหร่านในซีเรียนะถูกโจมตีนะครับก็มีที่ปรึกษาเนี่ยเสียชีวิตไปหลายรายนะครับก็ไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแต่มันก็เป็นการบ่งบอกสัญญาณว่า ความเดือดนะในตะวันออกกลางเนี่ยยังเพิ่มสูงขึ้นนะครับไม่ได้แผ่วลงนะครั้งนี้เป็นการโจมตีนะที่ถูกกล่าวหาว่าอิสราเอลนะครับเป็นผู้กระทำนะ ต่อเมืองหลวงนะครับของซีเรียกรุงดามัสกัสนั่นเองนะโดยการเริ่มต้นยิงนะครับจากที่ราบสูงโกลานที่ทางใต้นะครับของกรุงดามัสกัสนะครับเราต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับว่ามันจะขยายตัวหรือเปล่านะอิหร่านเนี่ยจะเผชิญหน้าตรงกับอิสราเอลหรือไม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ